เฮอกับตำแหน่งใหม่ที่พี่แอดเนี่ยมอบให้เองกับมือ เป็นพนักงานตรวจสอบคุณภาพสินค้า ถังสีแดงจะแข็งแรงจริงไหม พี่แอดฮะ หนูเคยบอกแล้วนะว่าหนูเนี่ยจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเลยฮะ ถ้าของมันดีจริงเนี่ยต้องทนไม้ทนมือหนูให้ได้นะคะ ตุลาครับ ถังพลาสติกแบบนี้เนี่ยจะเอาชนะแรงหนูมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ พี่แอดฮะ ดูนะคะ หนูจะสาธิตทดลองประสิทธิภาพความแข็งแรงแล้วนะคะ มาเลยครับแม่แม่ มาเลยครับแม่แม่พี่ๆครับ มาดูขั้นตอนการสาธิตที่ตุลาเขาเนี่ยลงทุนหนักมากๆเลยครับ ทั้งฟาดทั้งงับทั้งกัดทั้งแทะทั้งเหวี่ยงทั้งดีดทั้งเตะ ครบถ้วนกระบวนการ แถมยังลงทุนเอาหัวถังโขกหัวดังโป๊กเข้าไปอีก เอ็นดูเลย เจ็บไหมล่ะครับ คุณตุลาครับ อุ๊ย พลาดไปหน่อยนึงฮะ ระวังหัวจะโนเอาเด้อคุณตุลา ถังใบนี้ไม่ให้เกียรติหนูเลยอ่ะ ตกใส่หัวหนูได้ไงเนี่ย คุณเนี่ยทำตัวเองนะครับ คุณตุลา รู้สึกว่าตั้งแต่ถังตกใส่หัวเขาเนี่ย เขาเริ่มจะทดสอบประสิทธิภาพแรงขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ถังใบนี้เนี่ยจะแตกไม่แตกก็ลุ้นกันต่อไปครับ หลังจากที่เขาทดสอบประสิทธิภาพของถังเสร็จแล้ว ใช้ได้ไหมครับประสิทธิภาพถังใบนี้ ถังใบนี้เนี่ยจะมีประสิทธิภาพดีไหม แม่แม่ดูเอาก็แล้วกันนะครับ ไม่ได้โฆษณานะครับ ผมเนี่ยแซวตุลาเล่นเฉยๆครับ เราไปเที่ยวด้านนอกของคอกกันดีกว่าครับ บรรยากาศตอนนี้เนี่ยชิลๆสบายยามเช้า น่าจะถูกอกถูกใจตุลาเขาพอสมควรเลยครับ ดูหน้าเขาเราก็รู้แล้ว แหมพี่แอด หนูได้เที่ยวนอกบ้านหน้าตาหนูก็หล่อแล้วก็สดใสแบบนี้ล่ะฮะ พี่ก็ลืมไปครับว่าตุลาเนี่ยเป็นเด็กที่ชอบเที่ยว ตุลาครับพี่ถามหน่อยสิครับ ตอนนี้เนี่ยขาหนูเป็นไงบ้าง พี่หมอบอกว่าขาหนูเนี่ยเริ่มจะดีขึ้นแล้วฮะพี่แอด เพราะว่าหนูเนี่ยดูแลตัวเองเก่ง แต่ก็คงอีกนานเลยฮะกว่าที่หนูจะซนได้ พี่ว่านะตอนนี้ตุลาก็ซนขึ้นเยอะมากแล้วนะครับ หนูอยากจะซนให้ได้แบบมีนาฮะพี่แอด โอ้โห อย่ารีบเลยครับตุลา ปล่อยให้มีนาเขาเนี่ยซนไปก่อนยายตัวนั้นเขาบอกพี่แอดว่าเขาเนี่ยซนระดับ step 4แล้วนะครับตุลาครับ ระดับ step 4คือขนาดไหนอะฮะพี่แอด เขาเรียกแบบง่ายๆว่าซนแบบเกือบสุดๆเลยครับตุลา ถ้าไปถึง step 5เนี่ยเขาจะเป็นเทพแห่งความซนเลยแหละครับ โอ้โห มีนาเขาซนขนาดนั้นเลยเหรอฮะพี่แอด ใช่ครับซนแบบสุดๆเลยครับ ในทุกๆวันของตุลาเนี่ยช่วงนี้เขามีโมเมนต์ต่างๆค่อนข้างหลากหลายเยอะมากเลยนะครับ ต้องนั่งเดาและสังเกตพฤติกรรมชนิดที่ว่ารายวันเลยก็ว่าได้เลยครับ ก็น่าสงสารเด็กเลยครับ ก็คงอยากมีเพื่อนเล่นบ้าง ก็เลยแสดงพฤติกรรมออกมาให้เราเห็นว่าเขาเนี่ยต้องการอะไรบ้าง ก็เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนที่อยู่ทางนี้เนี่ยจะดูแลแล้วก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ พี่แอดฮะซนแบบหนูเนี่ยน่าจะซนได้ระดับ step ไหนเหรอฮะ ซนแบบหนูไม่ต้องเป็นระดับก็ได้นะฮะคุณตุลา อ้าว พี่อยากบอกทุกคนเลยครับว่านี่แหละครับตุลาเนี่ยซนแบบ High Maximum แล้วฮะ แม่แม่พี่ๆสามารถสนับสนุนกลุ่ม save คน save ช้างได้นะครับ เพราะว่าคนทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังต้องทำทันทีรอไม่ได้ หลังจากโอนแล้วช่วยแจ้งพี่จันกับพี่ปลาในกลุ่มด้วยนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ